สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาวัดพระธาตุหนองบัวนะครับผมที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม เราจะพาชมไปรอบๆวัดนะครับผม ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับผม นี่นะครับผม นี่จะให้ดูรอบๆ สวยงามมากๆนะครับผม นี่คือแผนที่นะครับผมของ จังหวัดอุบลราชธานีและสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมวัดหนองบัว และนี่ก็คือประวัติต่างๆนี่นะครับผมดูผมให้ดูนะครับผม นี่คือป้ายแหล่งท่องเที่ยวนะครับผมเที่ยวชุมชน ยนต์วิถี นี่และนี่ก็คือป้ายประวัติ ธาตุหนองบัว นี่นะครับผมวัดพระธาตุหนองบัว นี่เราก็เข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมี ต้นเทียนนะครับผมที่เขา เอาไปประกวดกันนะครับผมนี่ ประกวดต้นเทียนประจำจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมนี่เขาปั้น ประติมากรรมสวยงามมากๆเลยนะฮะ ใครที่จะมาอุบลราชธานีต้อง ไม่ลืมมาเที่ยววัดนี้นะครับ สวยงามมากๆ นี่คือต้นเทียนจริงๆเลยนะครับผม ที่เขาแกะสลักอย่างสวยงาม นี่คือ เขาก็แกะสลักเหมือนกันอันนี้เป็นหินอ่อนนะฮะ ที่สวยงามมากๆ นี่ดูเจดีย์นะฮะ ยอดเลยอ่ะ อือ นะ ยอด นี่ก็คือ คำบูชาพระพุทธเมตตานะครับผมนี่ให้ดูก่อนเลยนี่อันดับแรก นี่ สวยงามมากๆวัดพระธาตุหนองบัว นี่คือต้นเทียนอีกอันหนึ่งนะครับผม ที่เขา เอาไปประกวด นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปใน เจดีย์กันนะครับผมว่า ความสวยงามจะเป็นอย่างไร ก่อนเข้าประตูเราควรอ่านป้ายก่อนนะครับผม เขาบอกว่า อย่านำสัตว์เลี้ยงเข้า ในพระธาตุ นี่ นี่ครับผมเข้ามาแล้วปุ๊บ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายหนึ่งยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผม แดดก็จะร้อนนิดนึงนะฮะ ไม่ร้อนนิดนึงอ่ะ ร้อนมากด้วยนะครับ สวยงามมากๆ นี่นะครับผม ก่อนเข้าเราก็ต้องอ่านป้ายก่อนนะครับผม กรุณาถอดรองเท้า แต่ก็ขอบอกว่าร้อนแน่ๆ เราต้องรีบเดินนะครับผม เป็นวัดที่อยู่ในตัวเมืองนะครับผม นี่เราเข้าโบสถ์แล้ว เราต้องเงียบ นี่นะครับผมวิธีการทำบุญนะครับผม อันดับแรกเราก็ต้อง เลือกก่อนว่าเราจะทำบุญอะไรนะครับผม ก็มีให้เลือกเยอะแยะนะครับผม เราจะเลือกนี่นะผม นี่ทำบุญแด่บิดามารดา นี่ แล้วเราก็ต้องใส่เบอร์โทรนะฮะ อ่า ก็ยืนยัน ปึ้ง อ่า ทำกี่บาทก็แล้วแต่เลยฮะ อ่า เริ่ม กดเริ่มก่อน ห้าบาทนะครับผม นี่ พอใส่ไปปุ๊บ มันจะเพิ่มขึ้นเงินให้ห้าบาท แล้วกดยืนยันได้เลยนะครับผม นี่
ขอเจริญพรญาติโยมที่มาทำบุญทุกท่าน ขอให้ทุกท่านจงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติโดยทั่วกันเทอญ
สาธุ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม การทำบุญ นี่นะครับผมเราก็จะเดินไปรอบๆโบสถ์นะครับผม เมื่อกี้นี้สะดุด นิดนึงนะฮะ นี่ ก็สวยงามมากๆ ใครที่ชอบมาพักผ่อน ก็สามารถได้อยู่ในตัวเมืองอุบลราชธานีนะครับผม ไม่ไกลมาก นี่มีทัศนศึกษาเด็กๆมาด้วยนะฮะ เรารีบเดินดีกว่าฮะ ร้อนแล้วครับผม นี่ ทุกวันนี้ก็การทำบุญก็ไม่ยากเลยนะฮะ แค่หยอดเหรียญแล้วก็กด เรารีบวิ่งครับผม ไม่ไหวร้อนเท้า ไป เอ๊ะ รองเท้ากูไปไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนู้นดีกว่า รีบวิ่งครับผม ไม่ไหว ร้อนเท้าครับผม ร้อนสุดยอด นี่ครับผม ต้องรีบวิ่งดูดิฮะ แดด แดดตรงพื้น ดูดูเงา ยังแข็งเลยนะฮะ เรา ไปหาที่พักกันดีกว่าครับผม ร้อนสุดยอด แต่ที่รู้ว่า วัดนี้สวยงามมาก วันนี้เราก็ทำบุญไปสิบบาทแล้วนะครับผม โดยการหยอดเหรียญตู้นะฮะ วัดพระธาตุหนองบัว สิ่งหนึ่งที่ ขาดไม่ได้ก็คือ บัว นี่นะครับผม ดอกบัวที่สวยงามที่สุด นี่ นี่ให้ดูอีกทีนะครับผม วันนี้ก้อนเมฆสวยงามมากเลยนะฮะ รอบๆก็จะมีให้นั่ง มีให้ทำบุญเยอะแยะ นั่นก็คือ คุณแม่ผมนะฮะที่เดินมา วันนี้เราก็ขอจบ การเที่ยว ในตัวจังหวัดอุบลเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม และช่วยติดตามช่อง OhMyPun ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ